สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านฮอลันดานะคะ ไปดูบรรยากาศกันเลย
ชาวฮอลันดาเดินทางเข้ามากรุงศรีอยุธยาครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัท วี โอ ซี หรืออาจจะเรียกว่าบริษัทดัตช์อีสต์อินเดีย ได้จัดตั้งสถานีการค้าเกือบตลอดช่วงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยแปด นิโกลา แชเวส ชาวฝรั่งเศสบันทึกว่าอาคารของพวกฮอลันดาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นนับว่างามและโอ่อ่าที่สุดในราชอาณาจักร และพวกเขาได้ดำเนินการค้าร่ำรวยและกว้างขวางมาแล้วตั้งแต่สี่สิบกว่าปี และเป็นการค้าที่ใหญ่กว่าของชนทุกชาติ ลักษณะเด่นของพ่อค้าชาวฮอลันดาคือ มุ่งเน้นการค้าโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองในราชสำนักและไม่ยุ่งเกี่ยวกับการคริสต์ศาสนา ดังนั้นพ่อค้าชาวฮอลันดาจึงอยู่ทำการค้ากับอยุธยาได้ตลอดมา บริษัท วี โอ ซี มีกองกำลังทางทะเลหนุนหลังและมีบทบาททางการค้าสูง ทำให้มีอำนาจต่อรองมาก บ้านฮอลันดาตั้งอยู่ได้เรื่อยมาจนถึงสงครามครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ซึ่งในขณะสงครามนั้น พ่อค้าชาวฮอลันดาได้อพยพคนและสินค้าลงเรือออกไปจากอยุธยาก่อนแล้ว โดยบ้านนี้ได้กลายเป็นค่ายของชาวจีนขนาดใหญ่ที่ต่อสู้กับพม่า ซึ่งกองทัพพม่าได้ตีแตกและเผาทำลายอาคารต่างๆ
เราก็มีตัวอย่างสินค้า แล้วก็เอาไปทำอะไร ไปทำด้ามดาบโบราณของญี่ปุ่นเห็นไหมครับหนังกวางเอาไปทำอะไร เอาไปยืดหยุ่นเนี่ยนะครับทำส่วนชิ้นส่วนชิ้นส่วนของชุดเกราะนักรบญี่ปุ่นนะชุดซามูไรดีบุกล่ะเอาไปทำอะไร ดีบุกใช้สำหรับวัสดุด้านในของกล่องใบชาเพื่อเก็บรักษาคุณภาพของใบชานะครับโดยเฉพาะสินค้าที่ต้องการในประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ยป้องกันปัจจัยต่างๆที่ทำให้ทำให้คุณภาพหรือกลิ่นของใบชามันลดชั้นลงไป ไม้ฝาง ไม้ฝางเอาไปทำอะไร ไม้ฝางมีคุณสมบัติที่ให้สีสีแดงในการย้อมผ้าครับก็เอาไปเป็นส่วนประกอบของสีย้อมผ้า ไม้กฤษณา agarwood นะครับไม้กฤษณามีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
เครื่องเทศพริกไทยและสินค้าจีน ก็จะมี กานพลู ลูกจันทน์เทศ ดอกจันทน์เทศ อบเชย และพริกไทย มรดกอันล้ำค่า มรดกที่ยั่งยืนที่สุดของ วี โอ ซี ในประเทศไทย คงจะเป็นจดหมาย รายงาน บันทึกประจำวัน รายการขนส่งสินค้า และเอกสารอื่น ๆ จำนวนมหาศาลที่เขียนโดยลูกจ้างบริษัทที่เข้ามาในราชอาณาจักรสยาม จดหมายเหตุ วี โอ ซี ซึ่งเขียนในสถานีต่าง ๆ ทั่วเอเชีย และที่แหลมกูดโฮป เป็นระยะเวลาที่เกือบสองศตวรรษได้รับการยกย่องเป็นมรดกความทรงจำโลกขององค์การยูเนสโก นอกจากจดหมายเหตุที่กล่าวถึงแล้ว บันทึกการเดินทางและงานพรรณนาต่าง ๆ ที่เขียนโดยของคนวีโอซีได้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน งานสำคัญชิ้นหนึ่งในจำนวนนี้คือ การพรรณนาเรื่องราชอาณาจักรสยามโดยโยสต์ สเคาเติน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถือเป็นงานบุกเบิกในการอธิบายสยามและชาวสยามอย่างละเอียดรอบด้าน และได้รับการตีพิมพ์ทั่วยุโรป ฝรั่งส่องกล่อง สันนิษฐานว่าเป็นชาวฮอลันดา ตู้พระไตรปิฎกสมัยอยุธยาตอนปลาย จากวัดอนงคาราม ธนบุรี ภาพการใช้กล้องส่องทางไกลยุคแรก สถานีการค้าของวีโอซีที่ฮุกลีในเบงฆอล แผนที่กรุงสยาม จดหมายเหตุเดอลาลูแบร์ ฉบับภาษาอังกฤษ สองพันสองร้อยสามสิบหก ในคริสตศตวรรษที่ สิบหก มณฑลดัตช์เจ็ดแห่งรวมตัวกันกบฏต่อผู้ปกครองราชวงศ์ฮับส์บวร์กแห่งสเปน ผู้นำในการต่อสู้ คือเจ้าชายวิลเลิมแห่งออเรนจ์-นัสเซา ทรงดำรงตำแหน่งผู้รั้งเมือง ซึ่งชาวเอเชียมักเข้าใจผิดว่าเป็นกษัตริย์แห่งเนอร์แลนด์ และเป็นผู้สถาปนาราชวงศ์กษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของเนเธอร์แลนด์จนถึงปัจจุบัน การต่อสู้กุลามเป็นสงครามที่ยาวนานถึง แปดสิบ ปี จบลงเมื่อสเปนรับรองเอกราชของมณฑลทั้งเจ็ดในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด